ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 22 มีนาคมนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์อะไรก็หยุดไม่อยู่สำหรับ 45 นะครับ 4554 มาทุกวันนะครับไม่รู้เป็นโรคอะไรใครชอบเล่นไหลก็ลองพิจารณาดูครับ 4545 ครับสำหรับลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ประจำวันที่ 22 นะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าในคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะ แล้วก็ชอบกดถูกใจครับถ้าไม่ถูกใจไม่ต้องเสือกเข้ามาดูครับไม่ต้องเข้ามาดูทำสักกระเบืออะไร <laughs> ว่าจะไม่พูดแล้วนะถ้าไม่ชอบ แค่ก็รู้ว่าแค่ไม่ชอบก็ไม่ต้องเสือกเข้ามาดูสิครับจะเข้ามาดูทำไม โอเคนะครับลาวสตาร์วันนี้ ผมว่าลาวสตาร์วันนี้โอกาสที่จะเบิ้ล 60% นะครับยังไงลองพิจารณาดูครับสำหรับลาวสตาร์นะครับผมว่าโอกาสเบิ้ลเยอะมากแต่ผมวันนี้เด่น16นะครับ ชอบ6ติดไปก่อนนะเบิ้ล1166นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าโอกาสเบิ้ลสูงมากแต่จะเบิ้ล116หรือ66หรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ถ้าท่านชอบเล่นเบิ้ลท่านติดเบิ้ลไว้นะครับเล่นเบิ้ลไปเลยนะ โอเคนะครับลาวสตาร์ส่วนตัวผมชอบ6นะครับ ก็เน้นไปที่66เนาะ เจาะครับ16 46 56 76ครับ100ใส่1ครับ ครับประมาณนี้ครับแต่ส่วนตัวผมว่าเบิ้ลโอกาสที่จะเบิ้ล ตัวอื่นหรือเบิ้ล11หรือ66ก็เป็นไปได้แต่ ก็ลดความเสี่ยงลงคือ เล่นเบิ้ลครับพอเล่นเบิ้ลก็เหมือนเจาะ5ตัวเนาะเหมือนเจาะ5หางแต่ถ้าเล่นเบิ้ลแล้วกรุณาเล่นตองเลยเนาะลองติดใครลองติดไว้ครับ ยังไง ขอเป็นกำลังใจให้ครับยังไงลองพิจารณาดูครับผมส่วนตัวผมว่า เดินขี้เลอยู่ <laughs> เดินขี้เลมากแต่ผมก็ต้องวางเป็นแนวทางต่อไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาเจอกัน3 5น้อยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าใครไม่กดถ้าใครเข้ามาดูไม่กดอะไรทั้งนั้นน่ะผมก็ดีใจแล้ว ยิ่งถ้ากดไลค์ กดถูกใจหรือคอมเมนต์ผมก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับแต่ไอ้พวกกด dislike ผมขอให้นิ้วเป็นง่อยนะครับขอให้มันเสียหวยทั้งปีทั้งชาติครับขอบคุณมากครับ